สำหรับพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเนี่ยหมายถึงแก้วอันประเสริฐหรือสิ่งที่ควรเคารพบูชาของชาวพุทธ มีอยู่ทั้งหมดสามประการนะคะนักเรียน มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่งก็คือพระพุทธ สองก็คือพระธรรม สามก็คือพระสงฆ์ แต่เอ๊ะทีนี้นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทั้งสามประการเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็แตกต่างกันอย่างไร อ่ะ ไปดูกันในสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ นักเรียนคะ หนึ่งก็คือพระพุทธ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ พระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ทรงค้นพบหลักธรรมคำสั่งสอนด้วยพระองค์เอง แล้วนำหลักธรรมคำสั่งสอนนั่นนะคะ มาเผยแพร่สั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้และนำไปปฏิบัติตามค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือพระธรรมนะคะ พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สามารถให้ผลแก่ผู้ปฏิบัติได้ตามสมควรแก่การปฏิบัตินะคะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักของความจริงที่นำมาเป็นหลักของความประพฤติในการปฏิบัตินะคะ ซึ่งพระธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่หลากหลายพระธรรมมีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องถัดๆไปนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปก็คือพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ พุทธศาสนิกชนชายที่อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ส่วนใหญ่ ก็จะเข้าสู่พิธีอุปสมบทก็คือการบวชพระนะคะ เพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ ค่ะ นักเรียนดูข้อความดังต่อไปนี้นะคะ ชาวพุทธที่ดีควรมีศรัทธาหรือเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย และปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นภาพการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสม ตามหลักของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งก็คือการเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม ปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็ยังมีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้นักเรียนอาจจะข้องใจเกี่ยวกับคำว่าศรัทธา ศรัทธาตามหลักพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง เราไปดูในสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูหลักศรัทธาสี่นะคะ หลักศรัทธาสี่ก็จะหมายถึงความเชื่อมั่น เป็นความเชื่อที่ไม่งมงาย มีเหตุผล ประกอบด้วยปัญญามีอยู่ทั้งหมดสี่ประการนะคะ ไปดูรูปภาพประกอบทางด้านขวามือว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง นะตรงสีตรงช่องสีแดงๆนะคะ นักเรียน หนึ่ง กัมมศรัทธา อ่านว่ากัมมศรัทธานะคะ ก็คือความเชื่อในเรื่องของกรรม เชื่อว่ากรรมนั้นเนี่ยมีจริง สอง ก็คือวิปากศรัทธา ก็จะหมายถึงความเชื่อในเรื่องของผลของกรรม ก็คือเชื่อว่า กรรมที่เราทำลงไป กรรมก็หมายถึงการกระทำนะคะนักเรียน การกระทำที่เราทำอะไรลงไปแล้ว ก็จะต้องมีผล ตามสิ่งที่เราทำ เชื่อว่าการทำกรรมดีหรือการทำความดีเนี่ยก็จะมีผลดี การทำกรรมชั่วหรือการทำความชั่วเนี่ยก็จะส่งผลชั่วให้กับตัวเรา ก็คือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละค่ะนักเรียน สาม ก็คือกัมมัสสกตาศรัทธา ซึ่งก็คือความเชื่อในเรื่องที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน ก็คือเชื่อว่า คนแต่ละคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเอง ซึ่งจะต้องรับผลของกรรมนั้น ด้วยตนเอง คนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถมารับผลกรรมของเราแทนได้นะคะ สี่ ก็คือตถาคตโพธิสัทธา ก็คือความเชื่อในเรื่องของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อว่าการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้หรือเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของใคร มาเผยแพร่ให้กับ คนทั่วไป นะคะ ซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอนเหล่านี้เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้และค้นพบด้วยพระองค์เอง การที่เรามีศรัทธาในเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะส่งผลอย่างไรแก่เราบ้าง นะคะ การที่เรามีศรัทธาในเรื่องต่างๆนี้จะทำให้เราเกิดความมั่นใจในพระรัตนตรัย และพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งทำให้ได้รับผลของการปฏิบัติตามสมควรนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่านักเรียนชอบเรียนดนตรี ชอบเรียนภาษา นักเรียนก็จะมีความเชื่อมั่นว่านักเรียนเนี่ยจะทำมันได้ดีที่สุด แล้วก็ผลที่ได้รับก็คือนักเรียนก็จะทำได้ดีมากที่สุดเช่นกันค่ะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับหลักธรรม หลักธรรมต่อไปก็คือ พุทธคุณสาม พุทธคุณสามก็คือคุณความดีของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เก้า ประการ แต่สรุปรวมๆแล้วเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ สาม ประการ ก็คือ หนึ่ง นะคะ พระปัญญาคุณ พระปัญญาคุณก็คือคุณความดีของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงภาคเพียรและแสวงหา ทางพ้นทุกข์จนค้นพบสัจธรรม สี่ ประการ หรือที่เราเรียกว่าอริยสัจสี่ ซึ่งอริยสัจสี่เนี่ยค่ะก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ทุกข์ สอง สมุทัย สาม นิโรธ และ สี่ มรรคค่ะ สอง นะคะ ก็คือพระวิสุทธิคุณ พระวิสุทธิคุณก็คือคุณความดีด้านความบริสุทธิ์ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจของพระพุทธเจ้า อันเนื่องมาจากได้ทรงกำจัดกิเลส ซึ่งได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความหลง ออกจากจิตใจจนสะอาดหมดจดนะคะ บอกแนวทาง ให้กับ พุทธศาสนิกชนทุกคนว่าการที่จะกำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลงออกจากจิตใจของคนเราได้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ ค่ะ สามนะคะ ก็คือพระกรุณาคุณ ก็คือคุณความดีด้านความมีเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้านะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญาศึกษาค้นคว้าทดลองจนตรัสรู้เองโดยชอบ แล้วก็มีความบริสุทธิ์สะอาดหมดจดแล้ว พระองค์ก็ทรงมีความเมตตากรุณานะคะ โดยทรงนำเอาหลักธรรมที่ทรงค้นพบหรือที่พระองค์ทรงตรัสรู้ไปเผยแพร่สั่งสอนผู้อื่นให้รู้และปฏิบัติตาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเมตตากรุณาของพระองค์เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือหลักกรรม คำว่ากรรมตามหลักของทางพระพุทธศาสนานะคะ นักเรียนก็จะหมายถึงการกระทำ กรรมเนี่ยหมายถึงการกระทำนะคะ แต่หลักกรรมเนี่ยก็จะหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาหรือจงใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนขุด หลุมไว้เพื่อดักสัตว์ แล้วถ้ามีสัตว์ตกลงไปในหลุม แสดงว่านักเรียนทำกรรมชั่วนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้านักเรียนขุดหลุมไว้เพื่อไว้เป็นบ่อน้ำเอาไว้ใช้นะคะ เมื่อมีสัตว์ ตกลงไปในบ่อน้ำจะไม่ถือว่าเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการกระทำที่เจตนาหรือจงใจเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับประเภทของกรรมนะคะ กรรมมีอยู่สองประเภทก็คือหนึ่งกรรมดี หรือที่เรียกว่ากุศลกรรมนะคะ สองก็คือกรรมชั่ว หรือที่เราเรียกว่าอกุศลกรรม นะคะ กรรมดีก็หมายถึงการกระทำความดี เป็นการที่ทำแล้วตนเองมีความสุข ผู้อื่นไม่เดือดร้อน ผู้รู้ก็ยกย่องสรรเสริญจากการกระทำนั้นๆของเรานะคะ กรรมดีก็ยกตัวอย่างเช่น การทำบุญให้ทาน การรักษาศีล ฝึกสมาธิ อันนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ การประกอบอาชีพสุจริต การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน การมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ ส่วนกรรมชั่วก็คือการกระทำความชั่วทำแล้วตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนไม่มีความสุข ผู้รู้ทั้งหลายก็จะตำหนิติเตียนการกระทำนั้นยกตัวอย่างเช่น การทำร้ายผู้อื่น การลักขโมยของ การพูดจาหยาบคาย พูดจาส่อเสียด พูดจาล้อเลียนคนอื่น หรือการไม่เคารพยำเกรงผู้ใหญ่เป็นต้นค่ะ ค่ะนักเรียนคะผลของกรรมเราสรุปออกเป็นสองลักษณะนะคะ ไปดูลักษณะที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือผลของกรรมที่เกิดขึ้นทันที ผู้ทำกรรมดีจะมีความสบายใจ ปลื้มใจ สุขใจ ที่ตนเองได้ทำดี นะคะ ส่วนผู้ที่ทำชั่วจะมีความทุกข์ใจ หวาดระแวง กลัวว่าคนอื่นจะรู้นะคะ ยกตัวอย่างของผู้ที่ทำกรรมดี ยกตัวอย่างเช่นเราเก็บเงินได้ แล้วเราส่งคืนเจ้าของ เราก็จะมีความรู้สึกสุขใจ ปลื้มใจที่ได้ทำความดี ส่วนในทางกลับกัน ถ้าสมมุติว่าเราเก็บเงินของเขาได้ แล้วเรา ไม่ส่งคืนเจ้าของ เราเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยมาใช้ ก็จะถือว่าเราเนี่ยไปขโมยเงินของคนอื่นมาเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่ทำความชั่วมันจะทำให้เราทุกข์ใจ เราจะหวาดระแวง เรากลัวคนอื่นจะรู้ เรากลัวคนอื่นจะจับได้นะคะ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่เป็นสุข สองก็คือผลของกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังนะคะ ผู้ที่ทำกรรมดีจะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ได้รับการยกย่องจากคนทั่วไป ผู้ที่ได้ทำกรรมชั่วจะถูกลงโทษจากสังคม ไม่มีคนอยากคบด้วย หรืออาจถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราทำกรรมดี ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ เรา มีเมตตากรุณา เราชอบช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีนะคะ การทำความดีเหล่านี้อาอาจจะไม่ส่งผลในทันทีนะคะ แต่อาจจะส่งผลต่อเราในภายภาคหน้าได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้รับการยกย่องจากคนอื่นก็ได้ ส่วนการทำความชั่วนะคะ เมื่อเราทำความชั่ว เราทำอะไรที่ไม่ดีลงไป ยกตัวอย่างเช่นเราไปขโมยของ นะคะ เมื่อ สังคมรับรู้ เราก็จะถูกสังคมลงโทษ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะคบด้วยนะคะ หรือบางที อาจจะถูกจับติดคุก ถูกดำเนินคดี อาจจะไม่ถูกจับทันที แต่เมื่อถ้ามีคนรู้ ก็อาจจะถูกจับติดคุกติดตาราง เกิดผลกรรมชั่วแก่ตัวเองได้นะคะ ค่ะ นักเรียนคะ จากการที่ครูอธิบายเรื่องของกรรม ที่กรรมมีการจำแนกออกได้เป็นหลายประเภทนะคะ ซึ่งครูได้สอนไปแล้วว่ามีกรรมดีและกรรมชั่ว นอกจากสองประเภทนี้แล้วก็ยังมีการจำแนกตามการแสดงออกได้อีกสามประเภทนะคะ หนึ่งก็คือกายกรรม นะคะ สองก็คือวจีกรรม สามก็คือมโนกรรม หนึ่งก็คือกายกรรม กายกรรมก็คือการกระทำทางกาย การกระทำทางกายในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น การไป ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น อันนี้ถือว่าเป็นการกระทำทางกายที่ไม่ดี นะคะ สองก็คือวจีกรรม ก็คือการกระทำทางด้านวาจา ยกตัวอย่างเช่น บางคนชอบพูดโกหก บางคนชอบพูดจาส่อเสียด ชอบพูดจาล้อเลียนเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำทาง คำพูดที่ไม่ดี นะคะ สามก็คือมโนกรรม มโนกรรมก็คือการกระทำทางจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น คิดอยากจะได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คิดอยากจะไปขโมยของของเพื่อน อันนี้ถือว่า เป็นมโนกรรมนะคะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เป็นการทำความชั่วทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราเนี่ยควรที่จะคิดดี ทำดี พูดดี ประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีๆนะคะ จะถือว่าเป็นกรรมดีค่ะ สรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องพระรัตนตรัยในวันนี้นะคะ พระรัตนตรัยก็คือสิ่งที่ควรเคารพบูชาสูงสุด หรือที่เราเรียกว่าแก้วสามประการนะคะ ของชาวพุทธ มีอยู่ทั้งหมดสามประการก็คือพระพุทธ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ก็คือผู้สืบทอดพระพุทธ